สวัสดีทุกคนครับ ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Ragnarok Idle Adventure ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้ผมจะพาทุกคนไปดูความสามารถของสกิลหลังปลด Limit Break ทั้งหมดของอาชีพ Knight รวมไปถึงมานั่งวิเคราะห์กันครับว่ามีสกิลไหนที่น่าอัพมาใช้งานบ้าง แต่ก่อนที่เราจะไปเข้าสู่เนื้อหาหลักของเรากันในวันนี้ ผม MARK BREAKER ขอแนะนำแหล่งขายบัตรเติมเกมราคาถูก ไม่ว่าจะเป็น Google Play Gift Card iTunes Gift Card Unipin และ Laser Go ที่ร้าน ซี จี ซี Thailand มีขั้นตอนการซื้อไม่ยุ่งยาก สะดวก ปลอดภัย มีทีมงานคุณภาพคอย support ใช้บริการได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซี จี ซี ไทยแลนด์ ดอท คอม นะครับ เรามาเริ่มต้นกันที่สกิลแรกนั่นก็คือ Magnum Break ครับ สกิลนี้เนี่ยจะทำการลบล้างสถานะผิดปกติออกไป แล้วก็ช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ให้กับ Knight ในช่วงระยะเวลา สิบห้า วินาที หลังจากนั้นนะครับก็จะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด ซึ่งถ้ามี stack จิตวิญญาณต่อสู้อยู่ในทุกๆหนึ่ง stack เนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโบนัส เอ ที เค ถ้ามี ห้า stack เนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตเป็นจำนวน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โบนัส เอ ที เค ทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้ว สกิลนี้ก็จะถูกเปลี่ยนชื่อใหม่เป็น Buddy Wreck โดยความสามารถเนี่ยก็จะช่วยเพิ่ม base เอ ที เค ให้กับตัว Knight เนี่ยได้มากยิ่งขึ้นนะครับสามารถสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจเนี่ยก็คือหากตัว Knight นะครับมีจิตวิญญาณต่อสู้มากเท่าไหร่ นอกจากจะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิตให้ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นแล้ว ก็ยังจะช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี แล้วก็ยังทำให้ Knight เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะกายภาพได้อีกด้วยนั่นเท่ากับว่าหลังจากที่ทำการปลด Limit Break แล้วนะครับสกิลนี้เนี่ยจะทำให้ Knight เนี่ยยืนได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่ามีความสามารถในการเพิ่มค่า Max เอช พี ช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ลบล้างสถานะที่ผิดปกติออกไป อีกทั้งก็ยังทำให้ Knight เนี่ยสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น จากการสร้างความเสียหายแบบไม่สนเกราะ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเล่น combo ฟ้าเนี่ยยิ่ง Knight มี Max เอช พี มากเท่าไหร่ก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น แต่ก็นั่นแหละครับหากใครที่ไม่ได้สนใจอยากจะเล่น combo สายสีฟ้าล้วน หรือว่าจะใช้ combo สายสีฟ้าเพียงแค่สองสกิลเท่านั้น สกิลนี้ก็อาจจะไม่ใช่ choice แรกๆ ที่น่าหยิบมาปลด Limit Break นะครับ มาต่อกันที่สกิลที่สองครับ นั่นก็คือ Endure ซึ่งความสามารถของสกิลนี้เนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่มค่า Def แล้วก็ M Def รวมไปถึงต้านทานสถานะผิดปกติในช่วงระยะเวลาหนึ่ง จากนั้นนะครับก็จะทำให้ Knight เนี่ยเข้าสู่สถานะทนทาน โดยหลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้ว สกิลนี้จะถูกเปลี่ยนเป็น Elegance Endure ซึ่งความสามารถก็คือจะช่วยเพิ่มค่า Def แล้วก็ M Def ขึ้นมาจากเดิมเนี่ยเยอะมากๆ แล้วก็ช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี อีกด้วย โดยรวมแล้วนะครับสกิลนี้เนี่ยก็จะทำให้ Knight สามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับถ้าอยากจะใช้สกิลนี้ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวผมก็รู้สึกว่าควรที่จะต้องใช้ร่วมกันกับสกิลโจมตีที่มีความสามารถในการเอาค่า Max เอช พี นั้นไปสร้างความเสียหายเพิ่มเติม เพราะไม่อย่างนั้นแล้วนะครับการอัพสกิลนี้มาเนี่ยอาจจะไม่คุ้มค่าสักเท่าไหร่ เพราะด้วยความที่ Knight นั้นไม่ได้มีความสามารถในการ combo สกิลสายสีม่วงได้เยอะเท่ากันกับ Crusader การที่จะอัพมาแล้วหยิบมา combo ร่วมกันกับสกิลอื่นๆนั้น จึงเป็นไปได้ค่อนข้างที่จะยากพอสมควรครับ สกิลที่ สาม ครับ นั่นก็คือ Provoke ซึ่งความสามารถของสกิลนี้ก็คือจะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด พร้อมทั้งทำการลด เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ของศัตรูเหล่านั้นลงในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ทำการ taunt หรือว่าดึงศัตรูเหล่านั้นมาทำการโจมตีตัวเอง แล้วก็เข้าสู่สถานะดุดันในช่วงระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งหลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้วนะครับ สกิลนี้เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Break Provoke ซึ่งความสามารถก็จะคล้ายๆของเดิมครับ สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสามารถที่จะลด เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค ของศัตรูได้มากยิ่งขึ้น สามารถที่จะ taunt ศัตรูแล้วก็เข้าสู่สถานะดุดันได้เหมือนเดิม แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยก็คือจะช่วยเพิ่มค่า เอ ที เค แล้วก็ เอ็ม เอ ที เค เนี่ยให้กับตัวเองได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นครับจริงๆแล้วเนี่ยสกิลนี้เกือบจะน่าสนใจนะครับ เพราะว่ามีความสามารถทั้งในเรื่องของการเพิ่ม damage ให้กับตัว Knight แล้วก็ลด damage ของศัตรูลง แต่ว่าพอมีความสามารถในการ taunt หรือว่าดึงศัตรูให้มาโจมตี Knight เนี่ยก็เลยทำให้ความน่าสนใจของสกิลนี้ลดลงไปค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยทีเดียว โดยเฉพาะสำหรับใครที่ build Knight มาให้เป็นตัว damage จ๋าเราก็จะรู้กันดีครับว่าความถึกของ Knight เนี่ยก็จะลดลงเป็นอย่างมาก การ taunt ศัตรูเนี่ยจึงดูเป็นความสามารถที่ค่อนข้างอันตรายสำหรับ Knight อยู่พอสมควรเลยทีเดียว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับหากใครที่ build Knight มาเป็นสายแท้งหรือว่าเป็นแท้งกึ่ง damage สกิลนี้เนี่ยก็จะดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้นครับ สกิลต่อมาครับที่จะเอามาใช้ร่วมกันกับ Provoke นั่นก็คือ Fatal Blow ซึ่งความสามารถของสกิลนี้จะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยว ลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูตัวนั้นออกไป แล้วก็ถ้าอยู่ในสถานะดุดันนะซึ่งเราก็จะได้ตั้งแต่ตอนที่จะใช้ Provoke แล้วนะครับ ก็จะทำการลดพลังป้องกันของศัตรูตัวนั้นลง และสร้างความเสียหายเพิ่มเติม ด้วยการเอาโบนัส เอ ที เค เนี่ยมาคำนวณทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้วสกิลนี้เนี่ยจะสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้ดีมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะลบ buff ที่เป็นประโยชน์ของศัตรูเนี่ยออกได้เหมือนเดิม แล้วก็ถ้าเราอยู่ในสถานะดุดันนะครับก็จะลดพลังป้องกันของศัตรูเนี่ยได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ที่น่าสนใจนะครับก็คือการสร้างความเสียหายซ้ำในครั้งที่ สอง นั้น จะเป็นการสร้างความเสียหายแบบ True Damage โดยการเอาค่า Max เอช พี เนี่ยมาคำนวณ ซึ่งความเสียหายนี้เนี่ยไม่ได้สร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป้าหมายเดิมเพียงอย่างเดียวนะครับแต่ว่าจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายทั้งหมด นั่นก็เท่ากับว่ายิ่ง Knight เนี่ยมีพลังชีวิตมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งสามารถที่จะสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วยสกิลนี้ได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นเท่านั้น ส่วนตัวผมรู้สึกว่าถ้าเทียบกับสกิลที่มีความสามารถในการลบ buff เหมือนกันอย่าง Trap แปด ซึ่งเป็นสกิลที่เราสามารถใช้งานได้ในช่วงที่ทำการเปลี่ยน Advanced Class แล้วสกิล Trap แปด เนี่ยอาจจะมีความสามารถที่น่าสนใจกว่า ตรงที่สามารถที่จะ stun ศัตรูได้ด้วย ซึ่งสกิล Break Fatal Blow เนี่ยจะไม่ได้มีความสามารถในส่วนของตรงนั้นนะแต่ว่าจะชดเชยด้วยการลดเกราะป้องกันของศัตรูลง แล้วก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง แต่ก็นั่นแหละครับ ในช่วงท้ายๆเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่ามีสกิลที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างที่น่าสนใจหลายสกิล ซึ่งก็มีความสามารถอื่นๆที่ติดมาด้วยอย่างเช่นการ stun หมู่ หรือว่าการขัดลายหมู่เป็นต้น ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าสกิลนี้อาจจะไม่ได้น่าสนใจมากมายอะไรขนาดนั้น เว้นแต่ว่าผู้เล่นบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าการลดเกราะของศัตรูนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ก็สามารถที่จะหยิบสกิลนี้ไปใช้ในการลดเกราะของศัตรูลงได้ครับ มาต่อกันที่สกิลที่ ห้า ครับ นั่นก็คือ Blood Awakening สกิลนี้จะทำการลดพลังชีวิตของ Knight ลงนะครับ เป็นจำนวน สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตคืนให้ในช่วงระยะเวลา สิบ วินาที ด้วยปริมาณ เอช พี ที่มากกว่าเดิม นอกจากนี้นะครับ ก็จะได้รับ stack วิญญาณเพิ่มอีกเป็นจำนวน สอง หน่วยด้วยกัน ทีนี้หลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้วก็จะเปลี่ยนไปเป็นสกิล Blood สามสิบ Rex ซึ่งความสามารถนะครับก็คือจะทำการหักพลังชีวิต เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แต่ว่าจะได้รับโล่เท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี มาแทนในช่วงระยะเวลา สิบ วินาที นอกจากนี้ก็จะยังคงได้รับ stack จิตวิญญาณเหมือนเดิมนะครับ เป็นจำนวน สอง หน่วย แล้วก็ช่วยเพิ่มค่า Max เอช พี อีกด้วยเป็นจำนวน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สกิลนี้ไม่มีอะไรมากมายเลยครับ หลักๆก็คือจะเป็นการเน้นเพิ่มพลังชีวิต เพื่อที่ Knight เนี่ยจะได้ใช้สกิลที่มีการเอาค่า Max เอช พี ไปคำนวณเนี่ยได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าใครที่ไม่ได้ใช้คอมโบสกิลเหล่านั้นนะครับ ก็ไม่ได้มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องอัพสกิลนี้ไปใช้งาน เพราะถึงแม้ว่าจะเป็นสกิลที่ดูเพิ่มค่า Max เอช พี ขึ้นมาให้ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ว่าค่อนข้างมีความอันตรายในการใช้งานสูงไม่แพ้กัน สกิลต่อมานะครับจะเรียกได้ว่าเป็นสกิลคอมโบสุดท้ายของสายสีม่วงก็ว่าได้สำหรับ Knight นะครับนั่นก็คือ Bash นั่นเอง โดยสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับเป้าหมายแบบเดี่ยวนะครับหากอยู่ในสถานะทนทานก็จะสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยการเอาโบนัส เอช พี เนี่ยมาคำนวณ ทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้วสกิลนี้เนี่ยก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Powerful Attack ซึ่งก็จะสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น และหากอยู่ในสถานะทนทานเนี่ยก็จะมีการเอาโบนัส เอช พี มาคำนวณเพิ่มมากยิ่งขึ้น ส่วนความสามารถที่เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือสามารถที่จะตัดเลือดศัตรูได้นั่นเอง นั่นก็เท่ากับว่าหากเรานะครับเลือกที่จะคอมโบสกิลสีม่วงนั่นก็คือ Endure ที่จะช่วยเพิ่มพลังชีวิตเป็นจำนวนมาก ซึ่งมันก็จะส่งผลทำให้สกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นตามไปด้วย เพราะมีการเอาโบนัส เอช พี มาคำนวณ แต่ด้วยความที่คอมโบนี้นะครับเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยว แล้วก็ไม่ได้มีความสามารถในการ crowd control หรือว่าปั่นป่วนศัตรูอะไรเพิ่มเข้ามาเลย ส่วนตัวผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ค่อยน่าใช้งานสักเท่าไหร่ครับ สกิลต่อมาครับนั่นก็คือ Spirit Rise สกิลนี้มีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีม แล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน ที่จะทำการเพิ่ม damage ให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมด้วยในช่วงระยะเวลาสั้นๆ แล้วก็ทำให้ Knight เนี่ยเข้าสู่สถานะดุดัน ซึ่งหลังจากที่ทำการปลด Limit Break แล้วนะครับ ก็จะถูกเปลี่ยนชื่อเป็น Break Spirit Rise ซึ่งความสามารถก็คือจะทำการฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยได้มากกว่าเดิม สามารถที่จะช่วยเพิ่ม damage ให้ได้เลย โดยที่ไม่ต้องลุ้นอีกต่อไปในช่วงระยะเวลาหนึ่ง อีกทั้งนะครับก็ยังจะทำให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในทีมเนี่ยมีความสามารถในการดูดเลือด และทำให้ Knight เนี่ยเข้าสู่สถานะดุดัน นั่นก็เท่ากับว่านอกจากสกิลนี้เนี่ยจะช่วยเพิ่ม damage ให้กับทีมได้เป็นอย่างดีแล้วนะครับ ก็ยังทำให้ทีมเนี่ยสามารถยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะมีความสามารถในการฟื้นฟูพลังชีวิตแบบหมู่ แล้วก็ทำให้สามารถดูดเลือดได้ในช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย ซึ่งสกิลนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับใครที่จะ build Knight มาเป็น tank กึ่ง damage หรือว่า full tank นะครับ ซึ่งถ้าเราใช้สกิล combo สีเหลืองทั้ง สี่ สกิลรวมกันเลยเนี่ยมันจะดูน่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะหยิบสกิลสีเหลืองมาเปรียบเทียบกับสกิลอื่นๆ ทีละสกิลเนี่ยก็อาจจะดูไม่ค่อยน่าสนใจสักเท่าไหร่ อีกทั้งนะครับ combo สายสีเหลืองเนี่ยหากเทียบในเรื่องของการสร้างความเสียหายกับ combo สีแดงหรือว่า combo สีฟ้าแล้วก็มี damage ที่ค่อนข้างที่จะด้อยกว่าพอสมควรครับ และสำหรับสกิล combo สายสีเหลืองสกิลสุดท้ายของ Knight นะครับนั่นก็คือ Earth Shatter ซึ่งความสามารถเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดนะครับมีโอกาสที่จะลดเกราะป้องกันของศัตรูเหล่านั้นลง แล้วก็ถ้า Knight เนี่ยทำการโจมตีศัตรูในขณะที่อยู่ในสถานะดุดันนะครับก็จะทำการ stun ศัตรูทั้งหมด แล้วก็สร้างความเสียหายเพิ่มเติมโดยการเอาค่า เอส ที อาร์ เนี่ยไปคำนวณ ทีนี้นะครับหลังจากที่ทำการปลด Limit Break แล้วก็จะถูกเปลี่ยนเป็น Break Earth Shatter ซึ่งความสามารถเนี่ยก็จะยังคงเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมดแต่จะรุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะลดเกราะของศัตรูลงได้เลย โดยที่ไม่ต้องมารอลุ้นเปอร์เซ็นต์เหมือนกันกับตอนที่ยังไม่ทำการปลด Limit Break นอกจากนี้นะครับถ้า Knight อยู่ในสถานะดุดันเนี่ยก็จะ stun หมู่ได้เหมือนเดิมที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือความเสียหายที่สร้างซ้ำในครั้งที่ สอง จะเป็นการเอาค่า VIT มาคำนวณ ไม่ได้เป็นการเอาค่า เอส ที อาร์ มาคำนวณเหมือนในตอนแรกแล้ว ซึ่งก็อย่างที่บอกไปครับว่า combo สายสีเหลืองเนี่ยหลักๆจะเป็นการ build ให้ Knight เนี่ยเป็นตัว tank กึ่ง damage ที่จะต้องเน้นไปที่เรื่องของการบวกค่า VIT แล้วก็เพิ่มค่า Max เอช พี จึงจะสามารถยืนรับ damage ไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งใครนะครับที่มีแผนจะปั้น Knight เป็น tank กึ่ง damage เนี่ยสายสีเหลืองล้วน หรือว่าสายสีเหลืองกึ่งสีม่วงนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะแนะนำแต่สำหรับใครที่อยากจะ build Knight โดยเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหายนะครับผมอยากจะให้ดูอีก สอง สายต่อจากนี้ครับนั่นก็คือสายสีฟ้าที่จะเน้นไปที่เรื่องของการสร้างความเสียหาย แต่ก็พอที่จะยืนรับ damage ได้บ้าง หรือว่าสายสีแดงนะครับที่จะทำ damage ไปพร้อมๆกับการ crowd control นั่นเอง สกิลต่อมานั้นก็คือ Furious Pierce ครับ สกิลนี้เนี่ยผมทำการปลด Limit Break ไปแล้วนะครับ ก็เลยไม่ได้มีความสามารถเก่าให้ดู โดยสำหรับความสามารถเนี่ยจะเป็นการสร้างความเสียหายซ้ำหลาย ๆ ครั้งนะครับให้กับศัตรูหนึ่งเป้าหมาย โดยการสร้างความเสียหายแต่ละครั้งก็จะรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นตามค่า Max เอช พี อีกทั้งถ้าโจมตีติด Critical ได้ก็จะได้รับ stack จิตวิญญาณต่อสู้เพิ่ม ซึ่ง stack ตรงนี้นะครับมันก็จะช่วยเพิ่ม damage กายภาพให้อีก และในส่วนของ Final Damage หรือว่าการสร้างความเสียหายครั้งสุดท้ายนะครับ damage เนี่ยจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ตาม stack จิตวิญญาณต่อสู้ ซึ่ง stack ตรงนี้นะครับเราสามารถเก็บได้มากสุดเนี่ยเป็นจำนวน ห้า stack ด้วยกัน ซึ่งถ้าเก็บได้ครบนะครับ Final Damage เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาได้สูงสุดถึง ห้าสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นนะครับหากใครที่จะเล่น combo สีฟ้าแน่นอนแหละครับว่าสกิลนี้เนี่ยจะต้องทำการปลดมาใช้งานอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ต้องทำเพิ่มเติมนั่นก็คือจำเป็นที่จะต้องเพิ่มค่า Max เอช พี ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อที่จะได้ boost damage ให้สกิลนี้เนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ สกิลต่อมานั่นก็คือ Impact ครับ สกิลนี้เนี่ยมีความสามารถในการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด โดยเฉพาะแนวหลังเนี่ยจะได้รับความเสียหายที่รุนแรงเป็นพิเศษเลย ซึ่งถ้าศัตรูนะครับติดสถานะหนักหน่วงอยู่เนี่ยก็จะได้รับความเสียหายเพิ่มมากยิ่งขึ้น โดยการเอาโบนัส เอ ที เค เนี่ยไปคำนวณเพิ่มเติมกับค่า Max เอช พี แล้วก็ยังสามารถที่จะขัดไล่ศัตรูเหล่านั้นได้อีกด้วย ทีนี้หลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้วก็จะเปลี่ยนเป็น Heroic Impact ซึ่งความสามารถนะครับก็จะคล้ายของเดิมทุกอย่างเลยครับ สร้างความเสียหายให้กับศัตรูทั้งหมด แนวหลังจะได้รับความเสียหายที่รุนแรงเป็นพิเศษ ซึ่งถ้าติดหนักหน่วงเนี่ยก็จะได้รับความเสียหายจากการเอาโบนัส เอ ที เค แล้วก็ Max เอช พี เนี่ยมาคำนวณเพิ่มเติมด้วย damage ที่มากขึ้น แต่ที่เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือจะเปลี่ยนจากการขัดไล่มาเป็นการ stun หมู่แทน ซึ่งความสามารถตรงนี้นะครับเอาจริงๆค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไปใช้ในโหมด พี วี พี ซึ่งใครที่เน้นเอา Knight ไปใช้ในโหมดนี้อยู่แล้ว ก็ไม่มีเหตุผลอะไรเลยครับที่จะไม่ปลดสกิลนี้มาใช้งาน มาดูอีกหนึ่งสกิลครับ นั่นก็คือ Charge Attack ซึ่งสกิลนี้เนี่ยจะเป็นการเพิ่ม stack จิตวิญญาณต่อสู้ให้กับ Knight เป็นจำนวนหนึ่งขั้นนะครับ สามารถที่จะช่วยฟื้นฟูพลังชีวิต แล้วก็ทำให้การสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีปกติครั้งถัดไปเนี่ยสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ถ้าเราใช้สกิลนี้ได้ตรงจังหวะนะครับ ก็สามารถที่จะขัดไล่ศัตรูได้ด้วย ซึ่งถ้าขัดสำเร็จก็จะทำให้ Knight เนี่ยได้รับ damage ลดลงในช่วงระยะเวลาหนึ่ง แถมยังได้รับ stack จิตวิญญาณเพิ่มขึ้นมาอีกเป็นจำนวน สอง ขั้นด้วยกัน ทีนี้หลังจากที่เราทำการปลด Limit Break และเปลี่ยนเป็น Fearless Charge แล้วนะครับ ก็จะมีความสามารถที่น่าสนใจเพิ่มมากยิ่งขึ้น อย่างแรกเลยก็คือเมื่อสกิลนี้ถูกใช้งานเนี่ยจะได้รับ stack จิตวิญญาณขึ้นมาเลยทันทีเป็นจำนวน ห้า ขั้นด้วยกัน แต่ที่เหลือเนี่ยก็จะยังคงคล้ายเดิมครับ ไม่ว่าจะเป็นการทำให้การสร้างความเสียหายด้วยการโจมตีครั้งถัดไปนั้นรุนแรงได้เพิ่มมากยิ่งขึ้น สามารถที่จะฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตัว Knight เองเนี่ยได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น อ๋อ มีอีกหนึ่งอย่างครับที่เปลี่ยนไปก็คือจากเดิมเนี่ยที่เราจะต้องขัดไล่ศัตรูให้ได้ Knight ถึงจะได้รับ buff ที่ช่วยลดความเสียหายที่ได้รับลง แต่ว่าหลังจากที่ทำการปลด Limit Break แล้วก็จะได้รับ buff นี้มาเลยทันที จึงทำให้ Knight นั้นสามารถที่จะยืนรับ damage ได้ดีเพิ่มมากยิ่งขึ้น ไปพร้อมๆกับการสร้างความเสียหายได้รุนแรงขึ้นจากการได้ stack จิตวิญญาณต่อสู้มานั่นเอง แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าเอาไป combo ร่วมกันกับ Furious Pierce แล้วก็ยิ่งทำให้สกิลนั้นสามารถสร้างความเสียหายได้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้น เพราะว่าจะไปเพิ่มตัว Final Damage เนี่ยให้รุนแรงเพิ่มมากยิ่งขึ้นสูงสุดถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็มาถึงสกิลสุดท้ายครับ นั่นก็คือ Aura Blade โดยความสามารถของสกิลนี้ก็คือจะทำการสร้างความเสียหายให้กับศัตรูเป็นจำนวนหนึ่งเป้าหมายด้วยกันแล้วก็มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับที่จะ stun เป้าหมายนั้นในช่วงระยะเวลาสั้นๆ สกิลนี้ไม่สามารถที่จะหลบหลีกได้นะครับ แถมศัตรูที่ได้รับความเสียหายเนี่ยก็ยังจะติดหนักหน่วง ที่จะเป็นการลดค่า def ของศัตรูตอนนั้นลงในช่วงระยะเวลาหนึ่งอีกด้วย ทีนี้นะครับหลังจากที่เราทำการปลด Limit Break แล้วสกิลนี้จะถูกเปลี่ยนเป็น World Aura Blade ซึ่งความสามารถเนี่ยก็จะยังคงเน้นในเรื่องของการสร้างความเสียหายเป้าเดี่ยวเหมือนเดิม แต่ตัวเลข damage เนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควร มีโอกาสในการที่จะ stun ศัตรูเหมือนเดิมครับ แต่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับความเสียหายต่อเนื่องยาวนานถึง สิบ วินาทีด้วยกัน ด้วยการเอา base เอ ที เค ของ Knight เนี่ยมาคำนวณเพิ่มเติมครับส่วนตัวเนี่ยผมรู้สึกว่าสกิลนี้กลางๆนะครับไม่ได้น่าใช้เลยเป็นพิเศษ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าปลด Limit Break แล้วทำการเปลี่ยนจากโอกาสในการ stun ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็จะดูน่าสนใจขึ้นมาเลยในทันที แต่ก็นั่นแหละครับ สุดท้ายแล้วหากใครที่อยากจะเน้นใช้คอมโบสกิลสีแดงทั้ง สี่ สล็อตนะครับ ยังไงก็ต้องหยิบเอาสกิลนี้ไปใช้งาน ก็จะได้ทำให้ศัตรูเนี่ยติดหนักหน่วงจนครบ ห้า stack ได้ไวที่สุดนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นรายละเอียดสกิลทั้งหมดหลังจากที่ทำการปลด Limit Break ของอาชีพ Knight นั่นเอง ซึ่งหากใครนะครับที่มีอะไรอยากจะเพิ่มเติมหรือว่าสงสัยในส่วนไหนก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอนี้เลย และสำหรับวันนี้ครับผม MARK BREAKER เกมเมอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ